ตอนที่ เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ข้อตกลงที่คาดไม่ถึง
ได้ฟังคำพูดของหาลี่ ลีลั่วที่นั่งอยู่ด้านข้าง พลันเผยสีหน้าถึงบางอ้อออกมา เหมือนจะเดาอะไรได้
วัตถุดิบอะไรหรือ สหายหานอธิบายให้ชัดเจนเถิด
หลงหานเอ่ยถามอย่างเชื่องช้า
ข้าน้อยต้องการแก่นทองคำมาหลอมสมบัติอาคม ยิ่งไปกว่านั้นยังต้องการจำนวนมาก ยิ่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ทว่าสหายทุกท่านวางใจเถิด แก่นทองคำพวกนี้ข้าน้อยจะใช้สิ่งอื่นมาแลกเปลี่ยน ไม่ได้เอาไปเปล่าๆ แค่ต้องใช้พลังของพันธมิตรช่วยรวบรวมมา หรือได้ข่าวคราวของแก่นทองคำมาเท่านั้น
แก่นทองคำจำนวนมากที่ไม่มีทางหาได้ มันหลอมเขตอาคมมหากระบี่ทอง นั่นเป็นเรื่องที่หานลี่ปวดหัวอย่างที่สุดมาโดยตลอด ตอนนี้มีโอกาสนี้แล้ว แน่นอนว่าจะต้องใช้ให้เต็มที่
แก่นทองคำ
เมื่อได้ฟังชื่อของวัตถุดิบ ผู้ที่นั่งอยู่ต่างก็ปิดสีหน้าตกตะลึง
เอาไว้ไม่มิด
พวกเขาจะไม่รู้จักยอดสมบัติแห่งทองที่มีชื่อเสียงโด่งดังได้อย่างไร ถึงแม้ว่าพวกเขาจะคาดเดาเอาไว้ในใจอยู่แล้ว แต่เมื่อหานลี่เอ่ยถึงสมบัติสวรรค์เหนือชั้นชนิดนี้ ก็ยังทำให้คนส่วนใหญ่ที่อยู่ในนั้นตกตะลึง
สหายหาน เจ้าคิดจะหลอมสมบัติอาคมอะไร ถึงจำเป็นต้องใช้แก่นทองคำมากเท่าไรก็ยิ่งดี สหายรู้ไหม เจ้าสิ่งนี้ สมบัติอาคมทั่วๆไป แค่ผสมเข้าไปเล็กน้อย ก็สามารถเพิ่มอานุภาพมันได้ไม่น้อยแล้ว เช่นกัน หากผสมมากเกินไป ผลลัพธ์กลับไม่ได้ทำให้มีความเปลี่ยนแปลงมากนัก
ชายชราแซ่ข่วงขมวดคิ้วแน่น รู้สึกสงสัยเล็กน้อย
วางใจเถิด จุดนี้ผู้แซ่หานรู้ดี ข้าแค่อยากสอบถามสักหน่อยว่าพันธมิตรจะสามารถรวบรวมเจ้าสิ่งนี้มาในจำนวนที่แน่นอนได้หรือไม่
ในเมื่อสหายหานยอมแลกกับสิ่งของของตนเอง การช่วยเจ้ารวบรวมวัตถุดิบและสอบถามข่าวคราวก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นไปไม่ได้ ทว่าโดยปกติแล้วเมื่อคนได้เจ้าสิ่งนี้ไปก็จะใช้ไปจนหมด และจากที่ข้าฟังจากน้ำเสียงของสหายหานแล้ว ดูเหมือนว่าจะต้องการในจำนวนที่ไม่น้อย เกรงว่าคงเป็นการยากเสียแล้ว ถึงแม้ว่าจะหาเบาะแสได้ผู้ดูแลคนอื่นๆ ก็จะมองความเป็นของล้ำค่า และเก็บความลับไว้ไม่ยอมพูดออกมา พวกเราก็มิอาจถามอะไรได้มากนัก มิฉะนั้นในการประมูลก่อนหน้านี้คงไม่ปรากฏออกมาแค่ก้อนเล็กๆหรอก
หลงหานถอนหายใจออกมาพลางสั่นศีรษะขณะเอ่ย เมื่อได้ยินหานลี่พลันมีจิตใจหนักอึ้งคำพูดของอีกฝ่ายนั้น เขาเองก็เคยขบคิดมาเนิ่นนานแล้ว ทว่านอกจากวิธีการนี้แล้ว เขาก็ไม่มีแผนการอื่นจริงๆ ถ้าหากเทียนหนาน
ไม่มีทางตามหาแก่นทองคำจำนวนมากขนาดนั้นได้จริงๆ หรือว่าต้องไปตามหาแก่นทองคำที่แคว้นมหาจักรพรรดิในตำนาน หรือทะเลทรายแผ่นดินใหญ่อะไรพวกนี้
แต่ว่าไปแล้ว ในเมื่อแคว้นมหาจักรพรรดิมีพื้นที่ใหญ่มากกว่าสิบเท่าของเทียนหนาน ก็อาจจะตามหาแก่นทองคำได้จำนวนมากขนาดนั้นจริงๆ ยิ่งไปกว่านั้น ในตัวของเขายังมีกล่องกระดูกที่นำออกมาจากอเวจีทมิฬ ด้านในบันทึกวิธีการเขียนยันลดวิญญาณเอาไว้ ถ้าหากไปถึงแคว้นต้าจิ้น จะต้องคืนเจ้าสิ่งนี้กับสำนักยันสวรรค์ หานลี่ขบคิดมาถึงตรงนี้ ในใจก็รู้สึกกลัดกลุ้มขึ้นมา เมื่อเห็นหานลี่มีสีหน้าลังเล ลีลั่วเองก็ทนไม่ไหวเอ่ยปากชักจูงว่า
ศิษย์น้องหาน เปลี่ยนเงื่อนไขเป็นอย่างอื่นเถิด แก่นทองคำเป็นสิ่งที่พบเห็นได้ยากจริงๆ
ฮาลี่ได้ยินแล้วก็ขมวดคิ้วยังไม่ใส่ใจ หลังจากครุ่นคิดแล้วก็ยังสั่นศีรษะพลางเอ่ยว่า
ไม่ว่าจะอะไร แก่นทองคำเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับข้าน้อยมาก ถึงแม้จะมีความหวังเพียงน้อยนิด ก็หวังว่าพันธมิตรจะตอบรับเรื่องนี้ได้
เอ่ยไม่ถึงตรงนี้ ฮาลี่พลันมีสีหน้าแน่วแน่ไม่ลังเล
ในเมื่อสหายหานยืนหยัดเช่นนี้ เช่นนั้นพวกเราก็จะให้ลูกศิษย์ในพันธมิตรไปจัดการ แต่ถึงเวลานั้นอาจจะหาแก่นทองคำไม่เจอเลยสักก้อน สหายหานก็อย่าเสียใจภายหลังแล้วกัน
หลงหานดูเหมือนว่าจะมองออกถึงการตัดสินใจของหานลี่ จึงไม่ได้เอ่ยอะไรต่อ ในที่สุดก็พยักหน้าตอบรับเรื่องนี้ ถึงอย่างไรเสียสำหรับขุมอำนาจที่ยิ่งใหญ่ของพันธมิตรมันคาสวรรค์ ก็แค่ให้ลูกศิษย์ระดับต่ำของพันธมิตรวิ่งไปวิ่งมา ใส่ใจข่าวคราวเรื่องนี้เพิ่ม เท่านั้นไม่ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากลำบากอะไร ชายชราแซ่ข่วงและผู้บำเพ็ญเพียรคนอื่นๆเอง ก็ยิ่งไม่ได้มีความคิดเห็นอะไร แต่หลงหาและพวกกลับดูจะรู้สึกว่าการตอบแทนเช่นนี้มันสะเพร่าเกินไปหน่อย
ในตอนนั้นจึงหยิบถุงศิลาวิญญาณระดับกลางที่มีประมาณร้อยกว่าก้อนออกมา
ถือว่าเป็นการตอบแทนอีกอย่างหนึ่ง หาลี่ยิ้มน้อยๆและรับมาอย่างไม่เกรงใจ เมื่อเห็นสถานการณ์เช่นนี้ ผู้บำเพ็ญเพียรทั้งหมดในตำหนักจึงอารมณ์ดีขึ้น ตอนนั้นทุกคนในพันธมิตรจึงพูดคุยกันที่ปีกตำหนักอีกชั่วครู่ หลงหานและพวกถามถึง
สถานการณ์สงครามที่ภูเขามังกรเหลืองในวันนั้นอย่างละเอียด
โดยเฉพาะเรื่องราวของคนชุดดำและสาเหตุที่จู่ๆปรมาจารย์ชาวมู่หลานปรากฏตัวขึ้น หานลี่เล่าเรื่องนี้ยังไม่ปิดบังรอบหนึ่ง แน่นอนว่าเมื่อเอ่ยถึงเคล็ดวิชาและสมบัติอาคมของตนเองนั้น ก็ข้ามข้ามไป ไม่ได้เอ่ยถึงมากนัก หลงหานและพวกเองก็ไม่ได้ละเมิดกฎของผู้บำเพ็ญเพียร
จนซักถามเรื่องเคล็ดวิชาของหานลี่
ทว่าเมื่อหานลี่เอ่ยว่ากำลังสงสัยว่าคนชุดดำนั้นไม่ใช่อสูรปีศาจเป็นแค่ผู้บำเพ็ญเพียรสายมารที่ฝึกฝนเคล็ดวิชามารบางประเภทนั้น หางคิ้วของหลงหานก็อดไม่ได้ที่จะหยักขึ้นเล็กน้อย เช่นนั้น หลังจากที่หานลี่อยู่ที่นั่นไปครึ่งวัน แล้วจึงได้กล่าวลา ในตอนที่หลี่ลั่วและหานลี่กำลังจะออกจากตำหนัก และกำลังจะเดินไปที่ประตูของตำหนักนั้น ยันสื่อสารสายหนึ่งบินเข้ามาในมือของหลี่ลั่ว หลังจากมองอยู่ชั่วครู่ ก็เอ่ยกับหานลี่ยังจนปัญญาด้วยรอยยิ้มขมขื่นว่า
ข้ามีธุระนิดหน่อย เกรงว่าคงจะไปเป็นเพื่อนศิษย์น้องไม่ได้แล้ว ศิษย์น้องหานเองก็เดินเล่นในเมืองเอกนภาสักหน่อยเถิด ตอนเย็นพวกเราศิษย์พี่ศิษย์น้องค่อยมาสนทนากันอีกครั้ง
ศิษย์พี่หลี่มีธุระก็ไปเถิด ข้ากำลังจะไปเดินเล่นในเมืองนี้อยู่พอดี
หานลี่คลี่ยิ้มอย่างมีเจตนาดีต่อการกระทำของหลี่ลั่ว หลี่ลั่วจึงรู้สึกผ่อนคลายลง ประสานกำปั้นแล้วรีบร้อนจากไปทางด้านข้าง กลายเป็นสายรุ้งที่น่าตกใจสายหนึ่งเหาะออกไปยังจุดที่ไกลออกไป ดูแล้วคงเป็นเรื่องสำคัญอะไรจริงๆ หานลี่มองลำแสงเหาะของหลี่ลั่วที่อยู่ไกลออกไปแล้วสั่นศีรษะ
แต่เมื่อคิดดูแล้วก็เผยรอยยิ้มจางๆออกมา
พลางพยักหน้าเงยหน้าขึ้นมองสีสันบนท้องฟ้า หานลี่ครุ่นคิดในใจเล็กน้อย สาวเท้าก้าวไปยังใจกลางของเขตพื้นที่
แต่ก้าวไปได้เพียงสองสามก้าวจู่ๆดวงตาของหานลี่พลันเปล่งประกาย และหยุดฝีเท้าลง เขาหันกลับไปอย่างเชื่องช้า มองไปยังตรอกซอกซอยแห่งหนึ่งในบริเวณนั้น เห็นเพียงสตรีแซ่ซ่งแห่งยอดเขาหงขาวกำลังเม้มริมฝีปากแดงระเรื่อเบาๆ ขณะยืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้ามีความลังเลเล็กน้อย หานลี่กระพริบตาปริบๆ ยื่นมือออกมากวักเรียกสตรีผู้นั้น สตรีแซ่ซ่งลังเลเล็กน้อย แต่ก็สาวเท้าก้าวมาทางนี้อย่างแช่มช้อย
คารวะท่านอาจารย์อาหาร
ผู้บำเพ็ญเพียรหญิงที่งดงามของพรรคเมคาคล้อยผู้นี้ร้องทักด้วยความเคารพ น้ำเสียงไพเราะน่าฟัง
เจ้ารออยู่ที่นี่มานานเท่าไหร่แล้ว
หนึ่งชั่วยามแล้วเจ้าค่ะ
สตรีแซ่ซ่งก้มใบหน้างดงามลงเล็กน้อย เอ่ยตอบด้วยเสียงแผ่วเบา
ดูแล้วเจ้าคงมีเรื่องอะไรจะพูดกับข้าจริงๆ ทว่าที่นี่ไม่ใช่สถานที่ที่เหมาะแก่การพูดคุย ตามข้ามาเถิด
หานลี่กวาดสายตาไปรอบแล้วเอ่ยอย่างเยือกเย็น จากนั้นหานลี่ก็ไม่รอให้สตรีผู้นั้นตอบรับ แต่ก้าวเดินไปยังจุดที่ไกลออกไปอย่างไม่รีบร้อน สตรีแซ่ซ่งมีสีหน้าเคร่งขรึมสลับกับสดใสไม่แน่นอนอยู่ชั่วครู่ แต่เท้าบางก็ยังสาวเท้าตามไป
เจ้ามีเรื่องอะไรก็พูดมาเถิด
หานลี่พาสตรีผู้นั้นมาหาสถานที่ที่ค่อนข้างเงียบสงบ และห่างไกลไร้ผู้คนในบริเวณนั้น แล้วจึงหันกายกลับมา เอ่ยถามอย่างสบายๆ
เป็นเช่นนี้เจ้าค่ะ มีคนให้ศิษย์หลานนำจดหมายฉบับหนึ่ง มามอบให้ท่านอาจารย์อา และอยากพบหน้าท่านอาจารย์อาสักครั้ง
หลังจากที่สตรีแซ่ซ่งลังเลเล็กน้อย
ก็ยื่นมือเรียวบางออกมา ควักคัมภีร์ม้วนหนึ่งส่งให้หานลี่ จดหมายหรือ แววตาของหานลี่เผยความประหลาดใจออกมา หลังจากแผ่จิตสัมผัสออกมาแล้ว ถึงได้ยื่นมือไปรับสิ่งนั้นมา ทว่าเขาเองก็ไม่ได้แผ่จิตสัมผัสเข้าไปในนั้นทันที
แต่กลับจ้องใบหน้างดงามของสตรีผู้นั้นเขม็งแล้วถามว่า ใครเอาสิ่งนี้มาให้เจ้า เจ้าน่าจะรู้จักสินะ
คือสหายสนิทคนหนึ่งของศิษย์หลาน นางบอกว่ารู้จักท่านอาจารย์อา ดังนั้นจึงให้ศิษย์หลานนำสิ่งนี้มามอบให้
สตรีแซ่ซ่งส่งคัมภีร์ไป แล้วกลับมีสีหน้าสงบนิ่งลงเป็นพิเศษ
หืม รู้จักข้าหรือ
หานลี่หลี่ตาลง ชักสีหน้า หลังจากขบคิดแล้วก็นำคัมภีร์ม้วนนั้นมาแนบกับหน้าผากเบาๆ ใบหน้าแข็งทื่อไร้ซึ่งความรู้สึก หลังจากสักครู่ใบหน้าของหานลี่ก็เผยความประหลาดใจออกมา ดึงคัมภีร์ม้วนนั้นออกจากหน้าผาก หานลี่มองสตรีแซ่ซ่งแล้วก็เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่ผ่อนคลายลงว่า
พวกนางอยู่ที่ไหน พาข้าไป
ท่านอาจารย์อา รู้จักสหายสนิทของข้าผู้นี้จริงๆ
เวลานี้ถึงคราวที่สตรีแซ่ซ่องต้องกระพริบตาปริบๆ รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย
ใช่แล้ว คงนับได้ว่าสนิทกันกระมัง คิดไม่ถึงว่าศิษย์หลานซ่งจะรู้จักนาง
หานลี่มีสีหน้าราบเรียบ เอ่ยอย่างสงบ
ศิษย์เพิ่งจะรู้จักสหายผู้นี้ได้สองปีที่ผ่านมา แต่เดิมข้าคิดว่าคำพูดที่ว่านางรู้จักกับท่านอาจารย์อาเป็นเรื่องล้อเล่น คิดไม่ถึงว่าจะเป็นเรื่องจริง ตอนนี้นางถูกข้าจัดให้อยู่ในสถานที่ที่ไร้ผู้คนแห่งหนึ่งนอกเมือง ข้าจะพาท่านอาจารย์อาไป
สตรีแซ่ซ่งรู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้น คลียิ้มเบิกบานขณะเอ่ย ชั่วขณะนั้นจึงเผยเสน่ห์ที่น่าหลงไหลออกมาเป็นพิเศษ จากนั้นหานลี่และสตรีผู้นั้นก็ออกมานอกประตูเมือง เมื่อออกมาจากเมืองเอกนภาแล้ว หานลี่ก็ขับเคลื่อนลำแสงหลีกหนีพุ่งที่ทางทิศใต้ของเมือง โดยมีสตรีแซ่ซ่งเป็นคนนำทาง หลังจากบินไปหลายสิบลี้ ทั้งสองคนก็ร่อนลงมาณหุบเขาเล็กๆ แห่งหนึ่ง ตรงทางเข้าของหุบเขา มีหมอกหนาทึบสีขาวห่อหุ้มอยู่ ถูกลงเคล็ดวิชาอำพรางตาเล็กๆ เอาไว้ สตรีแซ่ซ่งชูมือขึ้นโดยไม่ได้เอ่ยอะไร ไม่รู้ว่ามีแผ่นป้ายแผ่นหนึ่งปรากฏขึ้นที่มือของนางตอนไหน ชั่วขณะนั้นลำแสงสีแดงสายหนึ่งพลันพุ่งเข้าไปในหมอกสีขาว ไอหมอกหมุนวนและค่อยๆ ชัดเจนขึ้น เผยให้เห็นทางเดินเล็กๆ สีมรกตสายหนึ่ง
เชิญท่านอาจารย์อาเจ้าค่ะ
สตรีผู้นี้ให้หานลี่เข้าไปก่อนอย่างนอบน้อม จากจิตสัมผัสของหานลี่ในเวลานี้ยังไม่ได้เข้าไปในหุบเขา ก็เห็นสถานการณ์ภายในอย่างชัดเจนแล้ว เขาเผยรอยยิ้มราบเรียบออกมาบนใบหน้า เดินตามทางเดินสายเล็กๆนั้นไป หุบเขาน้อยลูกนี้ไม่ใหญ่นัก มีพื้นที่แค่ร้อยกว่าจ้างเท่านั้น และตรงกลางของหุบเขาก็เพียงมีห้องศิลาเล็กๆสองสามห้องไม่มีสิ่งอื่นอีก มองปราดเดียวก็รู้แล้วว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่ใช้อาศัยอยู่ชั่วคราวเท่านั้น ทว่าบริเวณรอบๆห้องก็เก็บกวาดได้อย่างสะอาดสะอ้าน ไม่มีต้นไม้ใบหญ้าอะไรประเภทนั้นปรากฏขึ้น บางทีสตรีแซ่ซ่งอาจจะทำอะไรบุ่มบ่ามไป จนทำให้คนที่อยู่ในห้องศิลาตกใจเงา ร่างอรชรอ้อนแอนแวบหายไป สตรีผู้งดงามสวมชุดสีเหลืองคนหนึ่ง ก็ปรากฏตัวที่หน้าประตูห้องศิลาห้องหนึ่ง สตรีผู้นี้มองปราดเดียวก็เห็นหานลี่ที่เดินนำเข้ามา ชั่วขณะนั้นใบหน้าพลันเผยแววสับสนออกมา หลังจากลังเลเล็กน้อย ก็ยังคงเดินเข้ามาคารวะหานลี่อย่างนอบน้อม
ริมฝีปากบางๆเผยอออกพร้อมเอ่ยว่า
ไหมหนิง คารวะท่านอาวุโสหาน ยินดีกับท่านอาวุโสหานที่บรรลุระดับก่อกำเนิดแล้ว
น้ำเสียงของสตรีผู้นี้อ่อนโยนน่าฟัง แต่ในคำพูดกลับแฝงความไม่พอใจที่อธิบายไม่ถูกเอาไว้ ฮานลี่ได้ฟังแล้วพลันเผยสีหน้าอึดอัดเล็กน้อย หลังจากยิ้มอย่างขมขื่นแล้วถึงได้เอ่ยว่า
แม่นางเหมย จากกันไปหลายปี เจ้าก็คงงดงามเหมือนเก่า ยิ่งไปกว่านั้น ดูจากพลังยุทธของเจ้า ดูเหมือนจะเข้าใกล้จุดสูงสุดของระดับสร้างปราณแล้ว ไม่นานคงบรรลุระดับหลอมรวมสินะ
ตอนที่ เจ็ดร้อยห้าสิบสอง ผลเทียนวิญญาณกับยานำโชค สตรีโฉมสครานที่ปรากฏตัวขึ้นเบื้องหน้าของหาลี่ผู้นี้ ก็คือเหมยหนิงที่มาเทียนหนานพร้อมกันกับหาลี่ ใบหน้างดงามของนางดึงดูดใจ ชวนให้หลงไหลมากขึ้นกว่าเมื่อหลายปีก่อนนัก
ชนรุ่นหลังมีวันนี้ได้ ก็เพราะบุญคุณที่ท่านอาวุโสมอบยาลูกกลอนให้ในวันนั้น
หลังจากสีหน้าไม่พอใจของเหมยหนิงแวบหายไป ใบหน้าก็ยังคงมีความนอบน้อมประดับอยู่ หาลี่ที่บรรลุระดับก่อกำเนิดในตอนนี้ ฐานะไม่ธรรมดายิ่งกว่าวันนั้น
น้องเหมย สหายวิญญาณม่วงอยู่ที่นี่หรือไม่
เวลานี้สตรีแซ่ซ่งเดินออกมาจากด้านหลังของหานลี่
แล้วร้องทักอย่างสนิทสนม นี่จึงทำให้หาลี่มองพิจารณาสตรีผู้นี้แวบหนึ่งด้วยความประหลาดใจ
ท่านอาวุโสซ่ง พี่หญิงวิญญาณม่วงกำลังฝึกบำเพ็ญเพียรอยู่ในห้อง ทว่าใกล้จะออกมาแล้ว ทั้งสองท่านเข้าไปนั่งในห้องของชนรุ่นหลังก่อนเถิด
เหมยหนิงกลับไม่กล้าดูแคลน เอ่ยขึ้นด้วยความรู้สึกผิดและเสียใจ หาลี่ได้ฟังแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจ เพราะว่าเมื่อเขาแผ่จิตสัมผัสออกไป ที่ห้องศิลาอีกห้องหนึ่งมีคนนั่งสมาธิอยู่ในนั้น ไอวิญญาณกำลังกระเพื่อมไปมา กลับจะออกจากการฝึกบำเพ็ญเพียรจริง ๆ ดังนั้นหาลี่และสตรีแซ่ซ่งจึงเดินเข้าไปในห้องศิลาด้วยความนอบน้อมของเหมยหนิง และพากันนั่งลง จากนั้นเหมยหนิงพลันเทชาวิญญาณให้ทั้งสองคนละแก้ว ด้วยความมีปฏิภาณไหวพริบ
แม่นางเหมย ช่วงนี้เจ้าและแม่นางวิญญาณม่วง ฝึกบำเพ็ญเพียรอยู่ที่นี่มาโดยตลอดหรือ หรือว่าไม่ได้เข้าร่วมสำนักใดๆเลย
หาลี่จิบชาวิญญาณอึกหนึ่ง และเอ่ยถามอย่างราบเรียบ
ข้าและพี่หญิงม่วงเคยปรึกษากันแล้ว ว่าจะดูสำนักต่างๆในเทียนหนานก่อน และรอจนพลังยุทธมั่นคงแล้ว ถึงจะค่อยคิดเรื่องเข้าสำนัก ดังนั้นช่วงสองสามปีมานี้จึงออกไปดูตามที่ต่างๆมาตลอด ถึงอย่างไรเสีย สถานการณ์ในเทียนหนานก็ดูเหมือนว่าจะวุ่นวายกว่าที่ที่พวกเรามา
เหมยหนิงยืนอยู่ด้านข้างของหานลี่ พลางก้มศีรษะลงต่ำเล็กน้อยขณะเอ่ยตอบ เมื่อเห็นเหมยหนิงที่อยู่เบื้องหน้า สตรีแซ่ซ่งไม่ได้เผยท่าทีจะปกปิดว่าตนเองคือผู้บำเพ็ญเพียรที่มาจากภายนอก หานลี่ก็ตกตะลึงเล็กน้อย และเข้าใจขึ้นมาว่าศิษย์หลานแซ่ซ่งของตนเอง คงจะเข้าใจเรื่องราวของมหาสมุทรดาวคลั่งอยู่เล็กน้อย ดูแล้วความสัมพันธ์ของสตรีผู้นี้กับวิญญาณม่วงคงจะไม่เลวจริงๆ ทว่าเมื่อเห็นเหมยหนิงมีท่าทีอ่อนโยนและเชื่อฟังเช่นนี้ หานลี่ก็ลูบคางไปมา ไม่อยากเอ่ยถามอะไรต่อ แค่หันหน้าไปมองสตรีแซ่ซ่งอีกคนที่ยืนอยู่ด้านข้างแวบหนึ่ง แล้วเอ่ยถามพร้อมรอยยิ้มว่า
ครั้งนี้เจ้ามาหาข้าแทนวิญญาณม่วง คงไม่ได้อยากให้ข้าพบสหายเก่าสินะ มิเช่นนั้น แค่มาส่งจดหมาย ศิษย์หลานซ่งจะมีท่าทีลับๆล่อๆ มังเลอยู่นานไปทำไม
ท่านอาจารย์อา ข้า
สตรีแซ่ซ่งได้ยินพลันหน้าแดงก่ำอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งขึ้นมา
เหมยหนิงเผยสีหน้าอึดอัดเล็กน้อยขณะที่กำลังจะเอ่ยอะไรนั้น ด้านนอกห้องกลับมีเสียงหัวเราะอย่างแผ่วเบาของสตรีดังเข้ามา
พี่หานเหตุใดต้องทำให้น้องหญิงทั้งสองลำบากใจด้วย ความจริงแล้วกว่าครึ่งล้วนเป็นความคิดของข้าเอง
เมื่อเปล่งคำพูดออกมา ตรงประตูก็มีร่างของสตรีชุดขาวราวกับเทพธิดาปรากฏขึ้น ใบหน้าของสตรีผู้นี้สดใส ดวงตาเคลื่อนไหวไปมา ตอนที่ก้าวเข้ามานั้นก็ทำให้รู้สึกหลงไหล
ความจริงแล้วตอนนี้ข้าควรจะเรียกพี่หานว่าท่านอาวุโสสินะ ถึงอย่างไรข้าก็รู้สึกว่าเรียกพี่หานจะเหมาะกว่า ถึงอย่างไรเสีย อายุของพี่หานก็อาจจะไม่ได้แก่กว่าข้า พี่หานคงไม่ถือสาสินะ
วิญญาณม่วงเดินเข้ามาในห้องอย่างแช่มช้า เม้มปากอมยิ้มขณะเอ่ย ผ่านประสบการณ์เรื่องราวมากมายทั้งที่พระราชวังนภาศูนย์และอเวจีทมิฬมา อีกทั้งยังใช้เวลาร่วมกันที่มหาสมุทรไร้ขอบเขตกับหานลี่ สตรีผู้นี้และหานลี่จึงไม่ถือว่าเป็นคนแปลกหน้าอะไรกัน เวลานี้อาจจะคิดว่าตนเองเป็นคนสนิทของหานลี่ไปเสียแล้ว หานลี่ได้ยินแล้วพลันพิจารณาสตรีผู้นี้สองสามครั้ง ถึงแม้ว่าตอนนี้พลังยุทธของเขาจะอยู่ในระดับก่อกำเนิด เมื่อเห็นวิญญาณม่วงที่เผยใบหน้าที่แท้จริงออกมาก็ยังคงรู้สึกว่าใจสั่น ถูกนางทำให้หลงไหลอย่างไม่รู้ตัว คำว่างามล่มเมืองที่ในหนังสือเอ่ย คงจะหมายถึงผู้ที่มีความงดงามเช่นนี้สินะ แต่หากจะพูดถึงหน้าตาอย่างเดียวแล้ว ในใจของเขาก็ไม่มีผู้ใดมาแทนที่หนานกงหวานได้ เทียบกับสตรีผู้นี้แล้วยังห่างกันอยู่อีกขั้นหนึ่ง แน่นอนว่าความเยือกเย็นและเงียบสงบของหนานกงหวาน เทียบกับสตรีผู้นี้ที่เย้ายวนน่าหลงไหลนั้น เป็นความงามสองประเภทที่ไม่เหมือนกัน แต่พอฟัดพอเหวี่ยงกันได้
เรียกอะไรก็แล้วแต่เถอะ ทว่าถ้าแม่นางวิญญาณม่วงเดินออกไปนอกหุบเขานี้ด้วยใบหน้าที่แท้จริงแล้วก็ เกรงว่าคงดึงดูดความวุ่นวายมาให้เทียนหนานแน่นอน อย่าถูกตัวประหลาดเฒ่าต้องตาและบังคับฝืนใจไปก็แล้วกัน
เมื่อเห็นสหายเก่าจากมหาสมุทรดาวคลั่ง หาลี่ก็เอ่ยประชดสตรีผู้นี้อย่างหาได้ยากประโยคหนึ่ง วิญญาณม่วงหัวเราะคิกคัก ไม่ได้เผยสีหน้าโกรธเคืองออกมา กลับชำเลืองมองหาลี่คราหนึ่ง แล้วหันไปทักทายสตรีแซ่ซ่ง
ครั้งนี้ต้องขอบคุณพี่หญิงซ่งจริงๆ ข้าและเหมยหนิงไม่สะดวกที่จะเข้าไปในเมืองเอกนภาจริงๆ
ไม่เป็นไร เรื่องนี้ข้าเองก็อยากเข้าร่วมด้วย ออกแรงนิดหน่อยก็เป็นเรื่องที่สมควรแล้ว
สตรีผู้นี้มีใบหน้าตกตะลึงขณะเอ่ย ถึงแม้นางจะรู้ว่าวิญญาณม่วงและหาลี่เป็นสหายเก่ากันจริงๆ แต่ดูจากที่ทั้งสองคนพูดคุยกันอย่างสนิทสนมแล้ว ก็ยังอยู่นอกเหนือความคาดหมายของนางอยู่ดี แต่ก็ทำให้มั่นใจในการดำเนินการครั้งนี้มากขึ้นอีกสามส่วน เวลานี้วิญญาณม่วงทรงยิ้มเบิกบานให้หานลี่ แล้วเอ่ยอย่างแผ่วเบาว่า
ทุกครั้งที่พบหน้ากัน พลังยุทธของพี่หานก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้วิญญาณม่วงตกตะลึงจริงๆ ไม่รู้เลยว่าพี่หานฝึกบำเพ็ญเพียรอย่างไร และตอนนี้ชื่อเสียงของพี่หานก็เกรียงไกร ยิ่งทำให้ข้าและน้องหญิงเหมย ตกตะลึงจนไม่รู้จะเอ่ยอะไร ผู้คนภายนอกบอกว่ากำลังของพี่หานอาจจะเทียบกับผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดขั้นกลาง ความสามารถยิ่งใหญ่ ไม่รู้ว่าเรื่องนี้เป็นความจริงหรือไม่
เอ่ยจบ วิญญาณม่วงก็อมยิ้ม ขณะจ้องเขม็งไปยังหาลี่ แต่ดวงตาสดใสกลับแฝงความรู้สึกรอคอยเอาไว้ หาลี่ใจเต้น แต่หลังจากขบคิดแล้วก็ไม่ได้เอ่ยตอบไปตรงๆ กลับมองไปยังสาวงามที่อยู่เบื้องหน้าแล้วถามว่า
แม่นางวิญญาณม่วง แค่พบหน้ากันก็ถามว่าความสามารถของข้าเป็นอย่างไร รีบร้อนไปหน่อยกระมัง บอกจุดประสงค์ที่ตามหาผู้แซ่หานมาก่อนได้หรือไม่ ข้าน้อยอยากรู้สถานการณ์ก่อนแล้วค่อยคุยเรื่องอื่น
หานลี่มีท่าทางราบเรียบไม่รีบร้อน เมื่อได้ฟังคำพูดของหานลี่ ดวงตางดงามของวิญญาณม่วงก็กระพริบปริบๆพลางเอ่ยขึ้นอย่างเก้อเขินเล็กน้อย
ข้ารีบร้อนไปหน่อยจริงๆ ทว่านั่นก็ไม่แปลก ความจริงแล้วเรื่องนี้เกี่ยวข้องกันเป็นอย่างมาก จำเป็นต้องใช้พลังยุทธระดับก่อกำเนิดขั้นกลางขึ้นไป ถึงจะทำให้สำเร็จได้ ข้าเองจึงรีบร้อนไปหน่อย
เกี่ยวข้องกันเป็นอย่างมาก เรื่องอะไรกันแน่ อยากให้ข้าลงมือช่วยก็พูดมาตามตรงเถอะ
ดูแล้วไม่ต้องให้ข้าพูด พี่หานก็น่าจะเดาออกได้หลายส่วน พวกเราต้องการตามสหายหานมาร่วมมือจริงๆ ทว่าก่อนหน้านั้นข้าอยากถามสักหน่อย ก่อนหน้านี้พี่หานได้ไปทุ่งหญ้ามู่หลาน กับเหล่าตัวประหลาดเฒ่าระดับก่อกำเนิด และได้สมบัติมาจากอรหันต์ชังคุณมาใช่หรือไม่
เจ้ารู้เรื่องนี้ได้ยังไง คนที่รู้เรื่องนี้น่าจะมีไม่มากถึงจะถูก
หานลี่หน้าเปลี่ยนสีเล็กน้อย เอ่ยอย่างตกตะลึง
เรื่องนี้พวกเรารู้มาจากปากของผู้บำเพ็ญเพียรสำนักวิญญาณคนหนึ่ง คนผู้นั้นคือชนรุ่นหลังที่มีความสัมพันธ์สายตรงกับอาวุโสผู้ดูแลสำนักวิญญาณ หลังจากที่เห็นใบหน้าจริงของพี่หญิงวิญญาณม่วงด้วยความบังเอิญ ก็ถูกพี่หญิงวิญญาณม่วงทำให้หลงไหลคลั่งไคล้จนสติหลุด ไม่มีเรื่องอะไรที่ไม่ยอมเล่าให้ฟัง
เหมยหนิงที่อยู่อีกข้าง เอ่ยขึ้นพร้อมกับรอยยิ้มจางๆ
เจ้าเด็กบ้า เจ้าพูดไร้สาระอะไร
วิญญาณม่วงได้ยินแล้วก็กลืนน้ำลายลงไปอึกหนึ่ง แก้มแดงระเรื่อ ดูแล้วช่วงหลายปีที่ผ่านมา ความสัมพันธ์ของสองสาวคงจะดีเป็นอย่างมาก
หากเป็นสำนักวิญญาณแล้วก็ รู้เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องปกติ
แต่เมื่อหานลี่ได้ยินแล้วก็พยักหน้าน้อยๆ ความสงสัยในใบหน้าหายไปกว่าครึ่ง
คิดไม่ถึงว่าพี่หานจะบรรลุระดับก่อกำเนิดแล้ว และยังระมัดระวังรอบคอบเหมือนแต่ก่อนอย่างไรอย่างนั้น
ดวงตาของวิญญาณม่วงกรอกไปมา เหลือบตามองหาลี่แวบหนึ่ง แล้วเอ่ยอย่างนุ่มนวล
ข้าเพิ่งบรรลุระดับก่อกำเนิดเท่านั้น ยังไม่ใช่ผู้ที่ฆ่าไม่ตาย เรื่องที่ควรระวังก็ยังต้องระมัดระวัง ทว่าเรื่องที่ข้าไปทุ่งหญ้ามู่หลานเพื่อหาสมบัตินั้น เกี่ยวอะไรกันกับสิ่งที่พวกเจ้าตามหา หรือว่าพวกเจ้ารู้ความลับอะไรมาจากสำนักวิญญาณ
หาลี่ถามอย่างมีแผนการ
ท่านอาจารย์อาหารมีสายตากว้างไกลจริงๆ ความจริงแล้ว เรื่องนี้เกี่ยวโยงกับสมบัติชิ้นหนึ่งในหุบเขามารโรย ลูกศิษย์สำนักวิญญาณผู้นั้น หลุดปากออกมาต่อหน้าเราสามคนอย่างไม่ได้ตั้งใจ พวกเราเลยรู้เรื่องนี้
สตรีแซ่ซ่งที่ยืนอยู่ตรงข้ามของหาลี่ และดูท่าทางไม่ค่อยเป็นธรรมชาติ เห็นหาลี่มีท่าทีสุภาพอ่อนโยนกับวิญญาณม่วงที่อยู่ตรงข้าม ก็รู้สึกประหลาดใจ พลางเอ่ยปากแทรกขึ้น หุบเขามารโรย ข้าจำได้ว่ามีเพียงอรหันต์ช่างคุณที่ออกมาได้อย่างปลอดภัย สำนักวิญญาณรู้เรื่องสมบัติในหุบเขาได้อย่างไร พวกเจ้าคงไม่ได้ถูกหลอกลวงมาหรอกนะ
น่าจะไม่ใช่ ตอนนั้นพวกเราสามคนประหลาดใจมาก จึงร่วมมือกันใช้เคล็ดวิชาลวงตา ไม่เพียงจะได้ชื่อของสมบัติจากปากคนผู้นั้นมา ยังรู้ตำแหน่งของสมบัติชุดนั้นมาโดยไม่รู้ตัวด้วย ส่วนสำนักวิญญาณรู้ได้อย่างไรนั้น คนผู้นั้นไม่มีค่าพอ เรื่องนี้ข้าเองก็ไม่แน่ใจนัก ทว่าเรื่องนี้น่าจะไม่ใช่เรื่องหลอกลวง
วิญญาณม่วง ดวงตาเปล่งประกายขณะเอ่ย
ต่อให้เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง แล้วมันสมบัติอะไรที่ทำให้พวกเจ้าสนใจถึงเพียงนี้ คงไม่ใช่สมบัติโบราณทั่วไปสินะ
หานลี่ขมวดคิ้วแน่น ในที่สุดก็เอ่ยถามถึงเรื่องนี้
ท่านอาจารย์อาหาร เคยได้ยินผลเทียนวิญญาณหรือไม่เจ้าคะ
เมื่อได้ฟังคำพูดของหานลี่ สตรีทั้งสามก็มองสบตากันแวบหนึ่ง สตรีแซ่ซ่งถึงได้เอ่ยขึ้นอย่างเคร่งขรึม
อะไรนะ ผลเทียนวิญญาณ ไม่ได้ฟังผิดไปใช่ไหม สิ่งนั้นหายสาบสูญไปจากโลกนี้มานานแล้ว ไม่ใช่สิ หุบเขามารโรยปิดตายมาโดยตลอดตั้งแต่อดีตกาล ก็อาจจะมีของสิ่งนั้นอยู่ในหุบเขาจริง ๆ ก็ได้นะ
หานลี่ที่มีสีหน้าราบเรียบมาโดยตลอด ในที่สุดก็ตกตะลึงขึ้น แม้กระทั่งพูดได้ว่าตื่นเต้นเล็กน้อย
ดูแล้วพี่หานคงจะรู้จักผลวิญญาณนี้ไม่น้อยเลย เช่นนั้นก็น่าจะรู้ว่า หากใช้ผลเทียนวิญญาณปรุงยาลูกกลอน ตามตำนานแล้ว ถึงแม้ว่าทั้งชีวิตของผู้บำเพ็ญเพียรจะปรุงยานี้กินได้เพียงครั้งเดียว ยิ่งไปกว่านั้นยังมีข้อจำกัดว่า ต้องเป็นผู้บำเพ็ญเพียรที่มีระดับต่ำกว่าเทพแปลง แต่ยาลูกกลอนโบราณชนิดนี้ก็มีประโยชน์เป็นอย่างมากในการทลายจุดคอขวด เล่ากันว่า ผู้บำเพ็ญเพียรที่กินยานี้ลงไป จิตสัมผัสจะถูกฤทธิ์ยากระตุ้นอยู่ช่วงเวลาหนึ่ง และจะบรรลุระดับได้อย่างคาดไม่ถึง ถึงแม้ว่าความรู้สึกนั้นจะไม่มีทางอธิบายออกมาได้อย่างชัดเจน แม้กระทั่งทุกคนที่กินเข้าไป ก็ล้วนได้รับประสบการณ์ที่แตกต่างกัน แต่หลังจากทานไปได้ ผู้บำเพ็ญเพียรส่วนใหญ่ก็จะทลายจุดคอขวดที่เคยติดอยู่ได้ มีเรื่องเช่นนี้จริงๆ ในตำราโบราณได้บันทึกเรื่องนี้ไว้เป็นจำนวนมาก มิเช่นนั้น ยาลูกกลอนชนิดนี้คงไม่มีชื่อเสียงยิ่งใหญ่ขนาดนี้ และสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน น่าเสียดายที่วัตถุดิบหลักในการปรุงยานำโชคชนิดนี้ อย่างผลเทียนวิญญาณ เป็นสิ่งที่หายากตั้งแต่ในอดีตกาล ถึงแม้ว่าจะมีสูตรปรุงยา แต่หลังจากยุคโบราณมานั้น ก็ไม่มีผู้ใดปรุงมันขึ้นได้แล้ว
วิญญาณม่วงพยายามรักษาความเยือกเย็นเอาไว้ ขณะเอ่ย แม้ว่าสตรีแซ่ซ่งและเหมยหนิง จะรู้เรื่องนี้ตั้งนานแล้ว แต่เมื่อเอ่ยถึงยาลูกกลอนนี้ในตอนนี้ แววตาก็ยังฉายแววตื่นเต้นดีใจออกมาอย่างกลั้นไม่ไหว โดยเฉพาะเหมยหนิง ถ้าหากมียานำโชคเม็ดนี้ล่ะก็ นางก็มีความมั่นใจที่จะบรรลุระดับหลอมรวมเพิ่มขึ้นแล้ว แต่เวลานั้นใบหน้าของหานลี่ที่ฉายแววตื่นเต้น กลับค่อยๆหายไปและเงียบขรึมลง หลังจากครุ่นคิดอย่างละเอียดแล้ว หานลี่ถึงได้เอ่ยถามอย่างเยือกเย็นว่า
หากบอกว่าหุบเขามารโรยมีผลวิญญาณนี้ เช่นนั้นที่สำนักวิญญาณยอมเสียของมีค่า เพื่อดึงคนอื่นที่ไปค้นหาสมบัติมาเป็นพวก และคิดจะสังหารหนานหลงโห เพื่อแย่งมรดกของอรหันต์ชังคุณ ก็เข้าใจได้แล้ว ทว่าข้ายังมีอีกหลายจุดที่ไม่เข้าใจ พวกเจ้าต้องตอบคำถามสักหน่อย มิเช่นนั้น ต่อให้ผลวิญญาณดึงดูดใจแค่ไหนข้าก็ไม่มีทางเอาชีวิตไปเสี่ยง
จบแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ ฝากกดไลค์ให้เสียด้วยนะครับผม